ทักขิณาวิภังคสูตร การจำแนกทักษิณาทาน พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หก มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต การจำแนกทักษิณาทาน เหตุการณ์พระนางมหาปชาบดีโคตมี มีความประสงค์จะถวายจีวรผืนใหม่ แก่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงปฏิเสธ พระอานนท์ ทูลขอพระผู้มีพระภาค ให้ทรงรับไว้ พระผู้มีพระภาค จึงทรงแสดงธรรม แก่พระอานนท์เรื่องการจำแนกทาน และผลของทาน พระนางมหาปชาบดีโคตมี ทูลขอให้พระผู้มีพระภาค ทรงอัธยาศัยความอนุเคราะห์ รับผ้าใหม่ทั้งคู่หนึ่ง ที่นางได้ก่อได้และทอเอง สามครั้ง พระผู้มีพระภาค ปฏิเสธทั้งสามครั้ง และทรงบอกให้พระนาง ถวายแก่สงฆ์ เพราะเมื่อพระนางถวายสงฆ์แล้ว พระนาง จักได้บูชาทั้งพระผู้มีพระภาค และสงฆ์ พระอานนท์ จึงได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระนางมหาปชาบดี เป็นผู้มีอุปการะ แก่พระผู้มีพระภาค เพราะเป็นผู้ให้ดื่มน้ำนม ส่วนพระผู้มีพระภาค ก็เป็นผู้มีอุปการะ แก่พระนาง เพราะได้ให้พระนาง ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะ เป็นผู้มีศีล และมีความหมดความสงสัย ในอริยสัจสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จริงอยู่ การตอบแทนต่อบุคคล ที่ทำให้ถึง พระรัตนตรัยเป็นสรณะ ทำให้เป็นผู้มีศีล และเป็นผู้หมดความสงสัย ในอริยสัจสี่ ด้วยการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลี ทำสามีจิกรรม ด้วยการให้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานปัจจัย เภสัชบริขาร ไม่กล่าวว่า เป็นการตอบแทนด้วยดีแล้วทรงกล่าวต่อไปว่า ปาฏิบุคลิกนี้ มีสิบสี่อย่าง ทานเจาะจงผู้รับ คือ ให้ทานในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง ให้ทานในพระปัจเจก สัมมาสัมพุทธเจ้าสอง ให้ทานในสาวก ของตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์สาม ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำอรหัตผลให้แจ้งสี่ ให้ทานแก่พระอนาคามีห้า ให้ทานแก่ท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งหก ให้ทานแก่พระสกทาคามีเจ็ด ให้ทานแก่ท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้งแปด ให้ทานในพระโสดาบันเก้า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งสิบ ให้ทานในบุคคล ภายนอกพุทธศาสนา ผู้ปราศจากความกำหนัดในกามสิบเอ็ด ให้ทานในบุคคลผู้มีศีลสิบสอง ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลสิบสาม ให้ทานในสัตว์เดรัจฉานสิบสี่ ในสิบสี่ประการนั้น บุคคลให้ทานสัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลทักษิณา ได้ร้อยเท่า ให้ทานในปุถุชน ผู้ทุศีล พึงหวังผลทักษิณา ได้พันเท่า ให้ทานในปุถุชน ผู้มีศีล พึงหวังผลทักษิณา ได้แสนเท่า ให้ทานในบุคคล ภายนอกพุทธศาสนา ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลทักษิณา ได้แสนโกฏเท่า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลทักษิณา จนนับไม่ได้ จนประมาณไม่ได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ในพระโสดาบัน ในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ในพระสกทาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ในพระอนาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ในสาวกของตถาคต ผู้เป็นพระอรหันต์ ในพระปัจเจกสัมพุทธะ และในตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ สังฆทาน มีเจ็ดอย่างคือ ให้ทานในสงฆ์สองฝ่าย มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขหนึ่ง ให้ทานในสงฆ์สองฝ่าย เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้วสอง ให้ทานในภิกษุสงฆ์สาม ให้ทานในภิกษุณีสงฆ์สี่ พระเดียงสงฆ์ว่า ขอได้โปรดจัดภิกษุ และภิกษุณีจำนวนเท่านี้ ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้า แล้วให้ทานห้า พระเดียงสงฆ์ว่า ขอได้โปรดจัดภิกษุ จำนวนเท่านี้ ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้า แล้วให้ทานหก พระเดียงสงฆ์ว่า ขอได้โปรดจัดภิกษุณี จำนวนเท่านี้ ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้า แล้วให้ทานเจ็ด ความบริสุทธิ์แห่งทักษิณา สี่อย่างคือ ทักษิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทายก ผู้ให้ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก ผู้รับ คือทายกมีศีล มีธรรมงาม ปฏิคาหก เป็นผู้ทุศีล มีธรรมลามก ทักษิณาบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก ผู้รับ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก ผู้ให้ คือ ทายกเป็นผู้ทุศีล มีธรรมลามก ปฏิคาหกเป็นผู้มีศีล มีธรรมงาม ทักษิณาไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก ผู้ให้ และฝ่ายปฏิคาหก ผู้รับ คือทายกเป็นผู้ทุศีล มีธรรมลามก ปฏิคาหกก็เป็นผู้ทุศีล มีธรรมลามก ทักษิณาบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายก ผู้ให้ และฝ่ายปฏิคาหก ผู้รับ คือทายกก็เป็นผู้มีศีล มีธรรมงาม ปฏิคาหกก็เป็นผู้มีศีล มีธรรมงาม แล้วทรงตรัสคาถาประพันธ์ว่า ผู้ใดมีศีล ได้ของมาโดยธรรม มีจิตเลื่อมใสดี มีกรรมและผลแห่งกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนทุศีล ทักษิณาของผู้นั้น ชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกหนึ่ง ผู้ใดทุศีล ได้ของมาโดยไม่เป็นธรรม มีจิตไม่เลื่อมใส ไม่เชื่อกรรม และผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนมีศีล ทักษิณาของผู้นั้น ชื่อว่า บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกสอง ผู้ใดทุศีล ได้ของมาโดยไม่เป็นธรรม มีจิตไม่เลื่อมใส ไม่เชื่อกรรม และผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนทุศีล ทานนั้นไม่มีผลไพบูลย์สาม ผู้ใดมีศีล ได้ของมาโดยธรรม มีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนมีศีล ทานนั้น มีผลไพบูลย์สี่ ผู้ใดปราศจากราคะแล้ว ได้ของมาโดยธรรม มีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในผู้ปราศจากราคะ ทานของผู้นั้น เลิศกว่าอามิสทานทั้งหลายห้า จบทักขิณาวิภังคสูตร